สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดียามเย็นวันนี้พามาชม ไผ่บงหวานที่ขุดเหง้า มาปลูกไว้นะครับ ชุดแรกนะครับ ชุดแรกที่ขุดมาปลูกดู ก็จะติด น่าจะเริ่มน่าจะติดแล้วมั้งครับ แต่อย่างนี้แหละ น่าจะติดแล้ว น่าจะติด แบบนี้น่าจะติดแล้วนะครับ ชุดแรก ขุดมา4เหลือ3นะครับ น่าจะประมาณนั้น นี่นะครับ ดู แทงสวยๆเลย ไผ่บงหวาน ไผ่บงหวานนะครับ นี่ ขึ้น โอ้แทง เร็วเหมือนกันนะเนี่ย นี่เง่าขึ้นเง่าขึ้นนี่ มาเช็คดู เป็นชุดแรกที่เอามานะครับ มา แบบนี้ก็น่าจะติดนะครับ ติดหน้าฝน อันนี้ ชุดแรก อันนี้ นี่ชุด ยอดสวยๆแตกสวยๆเลย แตกออก รากน่าจะเดินแล้วแบบนี้ น่าจะเดินน่าจะอะไรแล้ว หน้าแล้งก็ ไม่น่าจะเท่าไหร่นะครับคือ ก็อยู่ตรงนู้นก็ ต่อน้ำมาได้ต่อน้ำมาลดตอนหน้าแล้ง ห่างจากนั้น ห่างจากปั๊มน้ำก็ประมาณ มานี่ประมาณ20-30 เมตร40 เมตรเลยครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ อันนี้ก็ ชุดที่2นะครับที่เอามา ลงเอาขุดเหง้ามาลง1 2 3 4 5 5 5 ต้น ก็รอลุ้นว่าจะแตกจะติดไหมชุด2นะครับแต่ชุดแรกติดไปเกือบหมดเลย พามาดูมาชมสวน นี้ช่วงทดลองนะครับ ทดลองครั้งแรกที่ขุดมาปลูกนะครับ ขุดมาปลูกไผ่บงหวาน แต่ว่า ไม่แน่ใจว่า เบอร์อะไรนะครับจำไม่ได้ พามาชมสวนไผ่ ที่ปลูกไว้ อันนี้ก็ เป็นไผ่ก็ไผ่ แล้วอยู่โน่น ก็ปลูกไว้หลายต้นหลายอย่างอยู่นะครับหลายกออยู่กอไผ่ จะลองทดสอบ ไผ่เลี้ยงไผ่ แกงนี่ก็ ว่าจะ ขุดมาขยายอยู่เหมือนกันครับแต่ว่ามันเพิ่ง แต่กอเพิ่งลงไปเมื่อ ปีที่แล้ว ต้องรอสักปีให้มันมีหลายๆลำหลายๆเง่าก่อนถึงจะขุดมา ขยายพันธุ์ได้ แต่ไผ่บงหวาน มันเป็น กอใหญ่นะครับที่อยู่สวนข้างล่างก็เลย ขุดมาได้ ขุดมาขยายพันธุ์ได้นะครับ พามาชมสวนไผ่ นี่ก็ ปลูกไว้หลายปีแล้วด้วงเจาะ โอ้ หลายนาทีแล้ว4 นาทีแล้วครับ ก็ สวัสดีนะครับ สวัสดียามเย็นพามาชมสวนไผ่ที่ลงไว้ ทดลองปีแรกครั้งแรกนะครับ ขอบคุณครับ